สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม คลิปนี้เราจะมาหา สูตรตัดนะครับ สูตรตัดคัดเด่นนะครับผม เป็นเด่นบนนะครับผม สูตรตัดคัดเด่น เด่นบนงวดที่แล้วเราทำไว้ก็คืออยู่ที่สี่ตัวนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาหาตัวตัดนะครับ ก่อนอื่นนั้นเราก็มาฟังคำเตือนกันสักหน่อยหนึ่งนะครับผม คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลัง คาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น คัดสูตรหวยเด็ด Channel เด่นบนชนสองสูตรที่เราจับคู่กันนะครับก็คือสูตรนี้นะครับผม สูตรนี้เป็นเด่นบนชนสองสูตร ห้าตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ก็เป็นสูตรที่เข้าดีมานะครับเข้ามาหลายงวด รวมทั้งงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปนะครับผม ก็ งวดที่ผ่านมาชนกันที่หนึ่งนะครับ ก็มาที่ ผลรางวัลออกที่ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่งก็มาในตำแหน่งของหลักสิบบนเป็นที่ถูกต้องไปนะครับ เด่นบนนะครับ ชุดนี้เราจะเน้นอยู่ที่สิบหน่วยนะครับผม นานๆทีเขาจะหลอยมาหลักร้อย นั่นก็คือว่า เราจะไม่ค่อยสนใจนะครับ ก็เพราะว่าเราต้องการหาสิบหน่วยบน เพราะว่าถ้าเราหาสิบหน่วยบนได้เนี่ย หลักร้อยมันก็คงไม่ใช่ปัญหานะครับผม ไม่ใช่ปัญหาแบบไหนก็คือว่า ถ้าเราได้สักสองตัวแล้วเนี่ย บางครั้งบางที เราก็ไม่ต้องไป เล่นถึงสามตัวก็ได้นะครับเราเล่นสองตัว ถ้ามันตรงกับรางวัลจริงๆเนี่ยเราก็จะโชคดีไปนะครับ เพราะว่ามันยากมากนะครับที่จะทำให้เข้าทั้งสามตัวนะครับผม แต่อย่างน้อยถ้าเราหาไว้แล้วเราก็มีสูตรเปรียบเทียบนะครับผม เด่นบนชนสองสูตร ในชุดนี้นะครับ <coughs> ในงวด ล่า ล่าสุด ชนที่หนึ่ง ก็มานะครับ แล้วงวด ปัจจุบันนะครับงวดงวดงวดใหม่นี้นะครับ เราทำได้ สูตรที่หนึ่งได้ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ สูตรที่สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สูตรนี้เราก็ได้จับคู่ไว้แล้วแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันเป็นเลขเด่นที่เราจับคู่ไว้ก็หมายความว่าบางครั้งบางที ถ้าเกิดตัวเด่นมันไม่มา ใน ในกรณีที่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเด่นที่มันชนกันได้น้อยตัว ถ้าตัวเด่นมันไม่มา มันก็อาจจะมาข้างละตัวประมาณนี้นะครับที่แอดได้จับคู่ไปให้ทุกๆงวดนั่นแหละนะครับ ห้า หก เจ็ด แปดที่มันชนกันนะครับ มันก็เยอะไปใช่ไหมครับที่แอดทำให้ตั้งแต่ หลายคลิปที่ผ่านมาแล้วล่ะ แล้วทีนี้แอดจะ หาสูตร มาตัดเพื่อที่จะให้มันน้อยตัวลงแล้วก็จะได้ เพิ่มความมั่นใจว่า ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ย ตัวไหนมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมา มากที่สุดนะครับผม ก็จะเอาสูตรมาตัดก็คือ จะเป็นสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เข้ายาวมานะครับเข้ายาวมากนะครับเข้ายาว ยาวเลยทีเดียวนะครับ คือสองหน้ากระดาษนะครับคือความยาว ความยาวอันนี้ลอกใหม่นะครับ ลอกใหม่ยกจะหยิบยกมาแค่ ยี่สิบเอ็ดงวด นะครับ สูตรก็ มีอยู่ว่า ใช้หน่วยบน บวกสิบล่างนะครับได้เท่าไหร่ก็ลบสอง แล้วก็เอาผลลัพธ์มาตั้งเลยแล้วก็นับไปเลย เป็นเลขเรียงกันไปเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะยาวมาอยู่ที่ อย่างสูตรที่หนึ่งนี้นะครับ หน่วยบนนะครับหน่วยบนก็ คือเจ็ด สิบล่างก็คือสอง เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าลบด้วยสองก็จะเหลือเจ็ด ก็นับไปเลยเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ผลรางวัลออกที่เจ็ด สอง ห้านะครับ สองตัวนี้ ก็มาในตำแหน่งของ หลักสิบบนนะครับ ส่วนเจ็ดนี้แถมที่หลักร้อย แต่เราจะหา คัดเฟ้นเอาเฉพาะ สิบหน่วยนะครับ เราจะคัดเฟ้นเอาเฉพาะสิบหน่วยหลักร้อยเราจะไม่มองนะครับผม ถ้างวดไหนมันมาหลักร้อยก็คือว่าถือว่าสูตรมันพลาดไปนะครับผม เพิ่มความกระชับเราจะไม่เอาหลาย จะไม่เอาหลายตัวจะไม่เอาถึงหลักร้อยเราจะเอาแค่หลักสิบและหลักหน่วยเท่านั้นนะครับผม งวดถัดมา ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผลรางวัลออกที่สอง หก หนึ่ง หนึ่งก็มาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนประมาณนี้นะครับก็เข้ามา ออกห้าศูนย์อันนี้มาห้ามาศูนย์ออก เจ็ดห้าอันนี้มาห้า สามห้านี่ก็มาสามมาห้า ออกเจ็ดหนึ่งนี่ก็มาเจ็ด ออกที่เจ็ดสองก็มาเจ็ดแล้วก็สอง ออกสามเจ็ดมาก็สามแล้วก็เจ็ดบางครั้งก็บางงวดจะมาสองตัวนะครับบางงวดก็มาตัวเดียว ออกหกหนึ่งก็มาที่หกนะครับหลักสิบ ออกห้าแปด ก็มาทั้งห้าแล้วก็แปด ออกสามห้า มาห้าหลักหน่วย ออกหกแปดมาหกหลักสิบ ออกห้าเก้ามาเก้า หลักหน่วย ออกศูนย์แปดมาแปดศูนย์มาทั้งสิบทั้งหน่วย ออกเก้าเจ็ดมาเก้า หลักสิบ ออกศูนย์ห้าก็มาศูนย์หลักสิบ ออกหกเจ็ดมาหกแล้วก็เจ็ดมาสองตัว ออกหนึ่งแปด มาแปดในหลักหน่วย ออกหนึ่งเก้า ก็มาทั้งสิบทั้งหน่วยมาทั้งสิบทั้งหน่วย มาทั้งสิบแล้วก็หน่วย ออกสี่สอง ก็มาทั้งสี่ทั้งสองมาทั้งสิบทั้งหน่วย และงวดล่าสุดงวดที่ผ่านมา อ๋อลืมไปใช่ครับงวดที่ผ่านมานั่นเองก็คือ ออกที่ ศูนย์ หนึ่งสอง นะครับ ก็มาที่มาทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับ มาทั้งสิบทั้งหน่วยจริงๆเรามาร้อยด้วยนะครับเนี่ยศูนย์หนึ่งสองแต่เราหาสิบหน่วย หาเด่นสิบหน่วย มาทั้งสิบทั้งหน่วยเลยนะครับ และงวด งวดใหม่นี้นะครับ คืองวดที่จะถึงนี้นะครับ ก็ ใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อย เอ่อหลักหน่วยครับโทษทีหลักหน่วย ก็คือเลขสอง บวกสิบล่างก็คือเลขศูนย์ สองบวกศูนย์ก็เป็นสอง สองลบสองก็จะเท่ากับศูนย์นะครับ ก็นับไปเลยศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งวดที่จะถึงนี้นะครับ ก็ได้อยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนะครับ จะเอาหกตัวนี้แหละไปตัดกับที่เราทำไว้ สี่ตัว ก็คือ ตัวนี้ครับ นี่ฮะ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้คือชนเด่นนะครับ ชนเด่นบน ห้า ห้า หก ไม่มีเจ็ดไม่มีแปดไม่มี ชนที่ห้าตัวเดียวครับชน ที่ห้าตัวเดียว เนี่ยนะครับเพื่อ ให้มันกระชับลงไปอีกแล้วก็เพิ่มความมั่นใจว่าสูตรที่เราทำได้ เราสามารถตัดออกมาให้เหลือน้อยชุด จะได้ที่ตัวไหน หน้าตาเป็นยังไงนะครับก็ได้ที่ห้าตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอกใส่ตรงนี้เลยนะครับผม สูตรตัด คัดเลขเด่น งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนาหกห้า เด่นบน ก็จะได้อยู่ที่ ห้าตัวเดียวครับผม ห้าตัวเดียว เป็นไงบ้าง <coughs> ผ่านเข้าไปครับ เป็นไงบ้างครับ เด่นบน เหลือห้าตัวเดียว ห้าตัวเดียว แล้วถ้าเกิดเราเอามา ดู กับเหลือห้าตัวเดียวใช่ไหมครับถ้าเกิดเรามาดูกับชุดที่เราทำไว้นั่นนะ จับคู่ชุดสิบหน่วยบน ที่ติดห้าก็จะมีตัวนี้ครับ แปดห้า เก้าห้าชนแต้มรวม สองห้าไม่ชนแต้มรวม ถ้าจะเล่นหลักห้า <coughs> เป็นอะไรแอมแอมอยู่ ก็จะได้อยู่ที่แปดห้าและก็เก้าห้า นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพียงการคำนวณนะครับผม คาดว่าจะมา แต่มันจะมาให้เราตามคาดหรือเปล่า เราก็ไม่อาจทราบได้นะครับผม ถ้าชอบก็จัดนะครับ เดี๋ยวอีกก่อนหวยออกสามวันนะครับแอดจะสรุปให้นะครับ ทั้งหนึ่งร้อยสิบหน่วยแล้วก็บนล่างนะครับก็จะจัดให้ ถ้าเกิดว่าทำช้านะครับเดี๋ยวสมาชิกจะหาซื้อไม่ทันนะครับ สามวันก่อนหวยออกนะครับทุกๆงวด ประมาณนั้นนะครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ห้านะครับ แคปหน้าจอไว้จะมาหรือเปล่า ฝากพิจารณาด้วยนะครับขอบคุณสำหรับ ทุกๆการติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ นะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับฟังทางช่องของเราก็มี เพียงแนวทาง สูตรหวยแล้วก็ ไม่มีอะไรมากที่จะนำเสนอและก็หยิบยื่นไปฝากให้ทุกๆท่านนะครับ ก็มีเพียง ตัวเลขนะครับ มอบให้จากใจนะครับ ก็ภาวนาขอให้มันเข้า นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้โชคโชคดีกันนะครับขอบคุณครับ